สวัสดีครับ 11 ตุลาคม 2023 นะครับ เราจะมาดู โหมดใหม่นะคือ โหมด Collection Team Up นะฮะ ก็คือ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับผม ว่ามันดียังไงใช้งานยังไงนะฮะ หรือมันเป็นยังไงนะฮะ กดเข้าไปนะครับ นี่มันก็จะเข้าหน้านี้นะครับ มันจะมี 3 ทางเลือกก็คือ เป็นทีมนะฮะ ทีม Midnight Sun ทีม Sinister Six แล้วก็ทีม X-Force นะฮะ เข้าไปดู Midnight Sun แล้วกัน Midnight Sun ก็จะมีตัวละครตามนี้นะครับ มี Ghost Rider มี Blade มี Doctor Strange มี Iron Fist มีไอ้ Moon Knight นะฮะ เผลอลืมชื่อไปนิดนึง <laughs> มีหว่องนะฮะ มีด็อกเตอร์วูดูใช่ป่ะ หมอวูดูเนี่ยหมอผีวูดู แล้วก็ไอเจ้า แคสซิม แล้วก็แมนติงนะฮะ ตัวละครใหม่นะครับ เดี๋ยวไปดูตัวละครอื่นนะ Sinister Six ก็จะมี นี่นะฮะ ด็อกเตอร์ออกนะฮะ หรือ Octopus นั่นเองนะครับ Green Goblin นะครับ มี Venom นี่นะฮะ กดเข้าไปดูตัวละครเลย มี Sandman นะฮะ มีLizard นะฮะ มีKraven นะฮะ Kraven the Hunter นั่นเองนะครับผม ที่มีข่าวจะมี ซีรีส์หรือไอซีรีส์หรือว่า movie มานี่แหละครับ Mysterio นะครับ แล้ว ก็ Vulture แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมไม่มีนะ <laughs> Electro นะ ไม่ได้ไปแลกมานะครับX-Force นะ X-Force จะมีWolverine มี Storm มี Cable แล้วก็มี X23 นะครับ มี Angel มี Deadpool มี Domino มี Nightcrawler แล้วก็ Warpath แล้วก็ Bishop นะฮะ นี่นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวมาดู Midnight Sun ก่อนเลยแล้วกันนะฮะ มันจะ อัปเดตค่าพลังต่างๆ โดยรวม และโดยส่วนตัวให้กับตัวละคร ในทีมนั้นๆนะฮะ อย่างอันแรกเนี่ยครับ Light of the Sun นะครับ กดเข้าไปดูนะฮะ นี่นะฮะ มันให้เราเลือกนะครับว่าจะเลือกเพิ่มพลังป้องกันกายภาพ ใช้กับทีม Midnight Sun บวก 0.8% นะฮะ ของพลังป้องกันกายภาพเพิ่มขึ้นนะครับ หรือว่าเป็นเพิ่มพลังป้องกันพลังงาน ใช้กับทีม Midnight Sun นะฮะ 0.8 นะบวก 0.8 ของพลังโจมตีพลังงานนะครับ ก็ แต่ละอันมันก็จะมีไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวดูนะฮะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 step นะฮะ 10 step นะฮะ ตอนนี้ผม ได้2 step แรกนะครับ ของทีม Midnight Suns นะฮะ นี่นะ10 step ก็คือแต่ละ step ก็ มีเป้าหมายต่างๆนะฮะ step ที่3ของผมนี่ก็คือต้อง มียูนิฟอร์มนะฮะ นี่นะฮะบรรลุยูนิฟอร์มหายากนะครับ ก็คือ ต้องบรรลุยูนิฟอร์มหายากต่างๆนะ <laughs> ก็ต้องซื้อนะฮะนี่นะหลอกล่อนะหลอกล่อเราซื้อยูนิฟอร์ม โอ้ นี่ก็เป็นระดับสูงไปแล้วนะครับได้ไปแล้วอันนึงนะฮะ แม่ อ่ะ เดี๋ยวอันอื่นก็ มันก็เป็น เป้า เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่า เป้าหมายของแต่ละ step แตกต่างกันไป <laughs> บางอันก็เป็นเป้าหมายที่ไม่อยากจะ up อ่ะ อย่างตัวละครยูนิฟอร์มเนี่ยครับผมก็ไม่อยากจะ up นะฮะ ไม่รู้ up ไปทำไมนะ เพราะมันไม่ได้ใช้นะตัวละครไอยูนิฟอร์มตัวนั้นๆนะอ่ะเดี๋ยวมาดู step แรกนะครับ ก็นี่นะให้เลือกนะฮะ มันจะเพิ่มได้มากน้อยแค่ไหนนะเดี๋ยว มันมีบวกด้วยนะฮะนี่นะครับบวก สูงสุดได้9นะฮะ ก็คือขึ้นเป็นเลเวล10นะครับก็จะเป็นบวก 7.5 นะฮะ จะมาดูว่าจะแตกต่างกันแค่ขนาดไหนนะผมจะเลือกอันที่2ครับเพิ่มพลังป้องกันพลังงานอันนี้นะฮะเดี๋ยวยังไม่ปรับใช้นะเดี๋ยวผมจะไปดู สักตัวหนึ่งก่อน เป็น Doctor Strange แล้วกันนะครับกดดูรายละเอียดนะครับ พลังป้องกันพลังงาน ของ Doctor Strange นะครับ ก็จะ พลังป้องกันพลังงานอยู่ที่22222นะฮะนี่ตัวเลขสวยมากเลยนะครับ ยังไงดะอ่ะ เห็นไหมอ่ะประมาณนี้แล้วกัน2 2 2 2นะครับก็บวก11169ก็2 2 2 2นะตัวเลขสวยๆนะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะอัพแล้ว พลังงานพลังงานจะเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะแต่ 0.8 ไม่น่าจะเยอะนะฮะ อ่ะ เลือกพลังป้องกันพลังงานนะครับ พลังงานจะได้เยอะๆหน่อยนะฮะโจมตีไปจะได้แรงๆนะครับ เพราะว่าผมมองว่าผมไม่จำเป็นที่จะป้องกันกายภาพเท่าไหร่นะฮะ วิ่งหนีได้นะครับ ป้าบก็ให้นะเติมไปแล้วนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูนะเมื่อกี้22222นะครับ ตอนนี้พลังป้องกันพลังงานของด็อกเตอร์อยู่ที่2 2 2 3 3 2เพิ่มมาประมาณ110 110นะเพิ่มมาประมาณ110นะฮะ ก็2 2 3 3 2นะเดี๋ยวผมจะไปอัพให้มันสุดเลยแล้วกัน มีเปลี่ยนตัวเลือกได้ด้วยนะ เปลี่ยนได้ด้วยนะนี่นะ เปลี่ยนได้แต่ว่าต้องใช้เพชรเปลี่ยนนะ ต้องยอมเสียเพชรเปลี่ยนนะนี่นะเล่นผู้เล่นอีกแล้วนะ <laughs> โอเคก็ แต่ละสเต็ปก็เลือกดีๆนะครับว่าท่านอยากจะ ใช้พลังงานตรงส่วนไหนแล้วมันคุ้มค่าที่สุดของทีมนั้นๆนะ <laughs> เขาบอกมองว่าป้องกันพลังงานน่าจะคุ้มค่าที่สุดนะ <laughs> โอ้โหใช้เพชรเปลี่ยนนะอ่ะลองอัพสูงสุดเลยนะฮะ เป็น7บวก 7.5 จาก 0.08 นะครับเมื่อกี้2 2 3 3 2 นะฮะนี่นะเลเวล10 แล้วนะครับบวก 7.5 นะครับ ได้รับโทเค็นเลยนะครับ มาดู Doctor Strange กันนะฮะ2 2 3 3 2 นะฮะ ดูตรงนี้เลยก็ได้นี่ <laughs> นี่นะ พลังป้องกันพลังงานนะครับนี่นะฮะ มีตรงหน้าตรงนี้นะแหมผมก็พาเข้าไปดูข้างในนะฮะนี่นะ ขีดก็ยากเหลือเกินนะ ใช้นิ้วขีดก็มั่วๆหน่อยนะครับ นี่ครับพลังป้องกันพลังงานครับเพิ่มจาก2 2 2 2 2เป็น2 3 2 5 7นะฮะก็คือเพิ่มมา1,000 กว่านะ <laughs> ประมาณนั้นถามว่าเพิ่มเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะมากมายอะไรนะครับ แต่ก็ ถ้าอัพใน อันอื่นๆด้วยนะฮะ ถ้าท่านแบบ เพิ่มเลเวลไปได้เรื่อยๆนะฮะมันก็จะอัพอย่างอื่นเพิ่มมาเรื่อยๆนะฮะนี่นะ บางอันมันไม่จำเป็นที่ใช้กับไอ้นี่นะฮะMidnight Suns อย่างเดียวนะเนี่ย สมาชิกทีมที่เป็นสายพันธุ์ มนุษย์เท่านั้นอะไรเงี้ยแล้วก็มีอยู่เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ ก็ถามว่าดีไหมดีนะ <laughs> ดีนะมันเพิ่มค่าพลังต่างๆให้ตัวละครเรานะฮะ ไม่ใช่ไม่ดีนะ แต่ว่าไม่ดีตรงที่เราต้องบรรลุเป้าหมายของเกมนะ <laughs> ให้ได้ตามเป้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยว ไล่เรียงอันนี้ด้วยแล้วกัน อันที่สองเป็น ไม่สนใจในการหลบหลีกนะฮะ ใช้กับมินไนซันนะฮะ 0.8 นะ กับอีกอันหนึ่งคือเพิ่มอัตราหลบหลีกนะฮะ ก็คือส่วนใหญ่ผมสายบูนะฮะ ไม่ค่อยหลบเท่าไหร่นะฮะ ก็ ที่คุ้มที่สุดก็น่าจะเป็นไม่สนใจการหลบหลีกนะฮะ เพราะว่า ศัตรูแบบมีการหลบหลีกอ่ะ เราก็เพิกเฉยนะ <laughs> ไม่ค่อยสนใจ ส่วนเราจะหลบหลีกเอง ผมไม่ค่อยหลบนะ <laughs> ผมบู๊เลยเนี่ย ก็อันนี้น่าจะคุ้มสุดนะฮะ เดี๋ยวไปดูไม่สนใจการหลบหลีกกันนะครับ ของ Dr. Strange นะฮะ ไม่สนใจหลบหลีก อ่ะ ต้องไปดูข้างในแล้วนะอันนี้ ไม่สนใจการหลบหลีกนะฮะ อยู่ที่ 3% นะฮะ <laughs> 3% นะฮะ เดี๋ยวจะมา ลง พลังกันนะ นี่ไม่สนใจการหลบหลีก เลือกใช้นะครับ ไม่สนใจการหลบหลีกนะครับ ป้าบเขาให้นะ ตอนนี้ยังไม่ได้อัพเลเวลนะ เดี๋ยวมาดู ไม่สนใจการหลบหลีก ตอนนี้เพิ่มเป็น อุ้ย ไม่เอาหน้าจอสิ เพิ่มเป็น 3.8 นะ มา 0.8% นะฮะ ตามสเต็ปที่บอกไว้นะ เดี๋ยวผมจะอัพให้สูงสุดเลยนะ เป็นเลเวล 10 นะครับ เพิ่มไป 7.5% ก็น่าจะเป็น 10% นะฮะ น่าจะเป็น 10% ได้นะครับ จาก 3% นะฮะ เป็นจริงด้วยนะ เป็น 10.5% นะครับ นี่นะครับ ก็เก่งขึ้นนิดนึง <laughs> เก่งขึ้นนิดนึงก็ยังดีนะฮะ ก็ยังดี มีประโยชน์นะ มีประโยชน์นะฮะ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ก่อนที่จะใส่ เลือกอะไรต่างๆเนี่ย เลือกมันมีให้เลือก2 choice นะ อันแรกนะ อันที่2 2 choice เหมือนกันนะ ก็เลือกดีๆนะว่าเราอยากจะเอาอันไหนนะ ส่วน step ต่อไปมันจะมี2บ้าง3บ้างนะครับ นี่นะครับ <laughs> ก็เลือกดีๆนะ ว่าจะ อยากใช้อันไหนนะครับผม เพราะว่าถ้าเลือกไปแล้วมันไม่ถูกใจเราจะเปลี่ยนอ่ะ มันต้องใช้คริสตัลนะฮะ ซึ่ง แหมคริสตัลก็ไม่ได้หาง่ายนะ <laughs> ต้อง บางทีก็ต้องใช้เงินเติมนะครับ โอเคนะฮะ อันนี้การอัปเกรดนะฮะ อัปเกรดโดยการใช้โทเค็นนะเมื่อกี้ได้โทเค็นมานะ นี่นะฮะ ต้องการดำเนินการอัปเกรดหรือไม่นะครับ เลเวล1มันจะเขียนว่าเมื่อบรรลุ ผลงาน นี่นะ เมื่อบรรลุผลงานความสำเร็จนะฮะ แล้วอัพเลเวลตัวเลือก Team Up จะสามารถ รับโทเค็นได้นะครับ ก็เอาโทเค็นเนี่ย ไปใส่ในนี้นะครับ ตอนนี้ผมมี 16 โทเค็นนะฮะ ซึ่ง ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะยังไม่เยอะเท่าไหร่ ก็ถือว่ายัง ผ่านไปก่อนแล้วกันนะ <laughs> ประมาณนี้นะครับ ผมว่ามันมีโทเค็นแตกต่างกันนะ Midnight Sun ก็โทเค็นอีกอันหนึ่งนะฮะ Sinister Six ก็โทเค็นเป็นตัวสีแดงนะครับX-Force ก็ โทเค็นเป็นแบบเป็นดาบไขว้นะครับ โอเค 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 อ๋ออันนี้มี 3 อันนะฮะ ไปลองอัปเดตดูนะฮะ อัพไปเรื่อยๆนะครับ ก็ที่สำคัญที่สุดก็อันนี้แหละครับ ตอนเข้าไปเลือก พลังอะครับว่า เอาอันไหนนะก็เลือกดีๆแล้วกันนะครับผมโอเคหวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะฮะ หรือว่าผู้เล่นที่ยังไม่ทราบว่า Team Up พวกเนี้ยที่มาใหม่อะใช้งานยังไงนะครับผม โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับผมก็ ฝากกดติดตาม ในช่องทางต่างๆด้วยนะ <laughs> มีขายของด้วยนิดนึงนะครับ ขายของอยู่นะใน ช่องโชโชปิ๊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 อะไร <laughs> ประมาณนี้นะครับผม ฝากลิงก์ไว้ใต้คำอธิบายไว้ด้วยนะครับ เกี่ยวกับงานสินค้าอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ เกี่ยวกับงานสินค้าคอมพิวเตอร์นั่นแหละครับผม ก็เหมาะกับการ ใช้งานกับพวกสาย gaming สายกราฟิกนะเหมือนโอ้โหมีขายของด้วย <laughs> หาตัวเองนะ ก็ฝากไปด้วยนะครับผม ขอให้ enjoy กับเกม ขอให้สนุกการเล่นเกมนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ